ในกรณีที่หย่าด้วยความยินยอมนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ตกลงกันไว้ในเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเราจะทำอย่างไรได้บ้าง วันนี้กฎหมาย DIY มีคำตอบนะคะ ในระหว่างบิดามารดานะคะ แม้ว่าเราจะหย่าขาดจากกันแล้วก็ตาม แต่ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดากับบุตรสิ้นสุดลงนะคะ ดังนั้นบิดาก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรในกรณีที่ยังเป็นผู้เยาว์นะคะ ค่าอุปการะเลี้ยงดูจะขออะไรได้บ้างนะคะ ก็จะขอในเรื่องค่าที่พักอาศัย ค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้า ค่าศึกษาเล่าเรียน ค่าเรียนพิเศษต่างๆ ค่ารักษาพยาบาล หรือประกันชีวิตนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายประจำวัน โดยเมื่อเราฟ้องขอค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจากสามีเดิมของเรา ศาลก็จะพิจารณาจากความสามารถของผู้ให้และผู้รับนะคะ แล้วก็เราเนี่ยที่ฟ้องต้องการเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องชี้แจงนะคะว่าบุตรเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ส่วนศาลจะกำหนดให้จำนวนเท่าใดนะคะ ศาลจะพิจารณาจากพฤติการแห่งกรณีไป โดยค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะคะ สามารถขอแก้ไข หรือว่าขอเพิ่มขอลดได้ในภายหลังนะคะ หากฐานะและรายได้ของผู้ที่ต้องให้นะคะ เปลี่ยนแปลงไป เมื่อศาลมีคำพิพากษาให้จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรแล้วนะคะ แต่อีกฝ่ายไม่ปฏิบัติตาม ศาลอาจจะมีคำสั่งให้ลูกหนี้นะคะนำเงินมาวางศาลตามเงื่อนไขหรือระยะเวลาที่กำหนด หรือในกรณีที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษานะคะ มีรายได้ประจำก็อาจจะสั่งให้อายัดเงินเท่าจำนวนที่จะต้องชำระเป็นค่าอุปการะเลี้ยงดู หรือค่าเลี้ยงชีพเป็นรายเดือน แล้วให้ผู้มีหน้าที่จ่ายเงินนำเงินดังกล่าวมาวางศาลแทนลูกหนี้ตามคำพิพากษานะคะ หมายความว่าสมมตินะคะว่าเราขอค่าอุปการะเลี้ยงดูจากสามีของเรา โดยสามีของเราเนี่ยทำงานรับราชการหรือทำงานประจำก็ตาม เราก็สามารถที่จะขอให้ศาลมีคำสั่งอายัดเงินเดือน โดยต้นสังกัดเขาจะส่งเงินตามที่ศาลมีคำสั่งอายัดนะคะ มาชำระที่ศาลแทนสามีของเรานะคะ และก็หากมีการร้องต่อศาลนะคะว่าอีกฝ่ายไม่ปฏิบัติตาม หมายถึงว่าไม่ส่งเงิน หรือว่าไม่วางเงินค่าอุปการะเลี้ยงดู ศาลก็จะเรียกตัวมาสอบถามนะคะ ก็อาจจะตักเตือนก่อน หรือหากยังไม่ปฏิบัติตามคำตักเตือน โดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ ศาลก็จะออกหมายจับและสั่งให้กักขังลูกหนี้นะคะ จนกว่าจะนำเงินค่าอุปการะเลี้ยงดู หรือค่าเลี้ยงชีพมาชำระหรือวางศาล ข้อพิจารณานะคะจากเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะคะ เมื่อเราตกลงกันแล้วนะคะ ว่าจะมีค่าเลี้ยงดูบุตร ค่าเล่าเรียน ค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ จะอ้างว่าต้องเลี้ยงดูบุตรที่เกิดกับภรรยาคนใหม่ หรือมีหนี้สินอื่นๆนะคะ มาอ้างเพื่อที่จะไม่รับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตรไม่ได้เลยนะคะและในกรณีกลับกันนะคะ หากศาลไม่พิพากษาให้ค่าอุปการะเลี้ยงดู เพราะฝ่ายที่จะให้ไม่อยู่ในฐานะที่จะให้ได้ใช่ไหมคะ แต่ณวันหนึ่งพฤติการรายได้หรือฐานะของอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนแปลงไป เราก็สามารถที่จะขอให้ศาลเปลี่ยนแปลงคำสั่งนั้นใหม่ได้นะคะ กฎหมายใกล้ตัว อย่ารอให้มีปัญหาแล้วหาทางแก้ จะดีกว่าไหม หากสะสมความรู้ไว้ตั้งแต่วันนี้ ความรู้ของคุณสามารถแก้ไขปัญหาของคุณและคนที่คุณรักได้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ